สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับเจ้าความหมายของตัว underscore นะครับ double underscore init นะครับที่เป็น underscore init file นะครับว่าเอาไว้ทำอะไร อย่างแรกก่อนต้องอธิบายก่อนว่าผมกำลังจะเขาเรียกว่า import module ที่เป็นลักษณะผ่านโฟลเดอร์แบบนี้นะครับ เวลาที่เราตั้งชื่อโฟลเดอร์อย่างนี้เราก็มีไฟล์ Python นี้เนี่ยเราจะมองว่าตัวเนี้ยจะเป็นเหมือนกับโมดูลระดับโฟลเดอร์แล้วก็มี sub module ที่เป็น ไฟล์ย่อย คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเรียกคุณดูว่าเราเรียกไง โดยการเรียกเนี่ยผมจะอ้างถึงเจ้าตัวฟังก์ชันที่มีอยู่นี้นะครับ เช่น temp 1แล้วก็ฟังก์ชันเหล่านี้ แล้วก็ m2 ก็แทนโมดูลที่ชื่อ m2 แล้วก็มีตัวแปรเหล่านี้อยู่ ในการอ้างผมก็จะ scroll มาที่ด้านล่าง ผมสร้างไฟล์ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ที่ชื่อว่า demo 42 และตอนนี้ไฟล์นี้ไม่มีอะไร ผมจะลองทำการอ้างถึงโมดูลโดยการพิมพ์ว่า from แล้วก็ตามด้วยคำว่า my module นะครับ แล้วก็ dot ครับ แล้วก็ m1 ก็คือชื่อโมดูลย่อยของผม แล้วก็ตาม import ครับ จากนั้นก็จะตามด้วยชื่อ temp 1ก็คือตัวแปรที่มีอยู่นี้นะครับ ผมจะลอง print ดูครับว่าผมสามารถ print มันได้ไหมผมก็จะ print แล้วก็พิมพ์คำว่า temp 1เอาละเบื้องต้นก่อนผมจะทำการ run ครับ ก็เห็นว่าผมสามารถอ้างถึงตัวแปรนะครับ ก็คือ temp 1ที่อยู่ในโฟลเดอร์ my module ได้ถูกต้องไหมครับ เอาละคราวนี้มาดูกันต่ออีกนิดนึงนะครับ ผมจะทำการอ้างถึงฟังก์ชันด้วย show ได้ไหมนะครับ ผมจะทำการเรียกฟังก์ชันชื่อว่า show แล้วก็ลองรันใหม่ดู ก็ได้ถูกต้องไหมครับ ดูเหมือนจะไม่มีปัญหานะครับ คราวนี้มันจะมีประเด็นอย่างหนึ่งคือบางครั้งเนี่ยเราน่าจะเคยไปเห็นพวกเวิร์กช็อปบางตัว หรือในเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมีการสร้างไฟล์เป็น empty ไฟล์ขึ้นมาที่เป็นคำว่า underscore init นะครับ underscore นะครับที่เป็น double นะครับ มันเอาไว้ทำอะไร มันเอาไว้แก้โจทย์งี้ครับ สมมติว่าถ้าตัวโฟลเดอร์โมดูลเนี่ยผมทำการ rename ให้เป็นชื่อเดียวกับไอ้เจ้าตัวชื่อไฟล์ Python ที่มีอยู่ในระบบ ตัวอย่างเช่น ผมเป็นคำว่า demo 42 เช่นเดียวกับชื่อไฟล์ที่ผมกำลังจะทำการเรียก โอเคไหมครับ เนี่ยชื่อเดียวกันเลย ก็คือชื่อโฟลเดอร์มันดันทะลึ่งไปตรงกับชื่อไฟล์ ดังนั้นผมก็ควรจะแก้ตรงนี้เป็นคำว่าอะไร demo 42 ถูกต้องไหมครับ เอาล่ะ ผมจะทำการลองรันดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น คุณเห็นว่ามัน error สาเหตุที่มัน error ก็เพราะว่ามันแยกไม่ออกว่าคุณกำลังมองหาไฟล์หรือโฟลเดอร์ ถ้าเกิดคุณต้องการจะทำให้เจ้าตัวเขาเรียกว่าไอ้โฟลเดอร์เนี่ยเป็นเหมือนโมดูลคุณจะต้องใช้วิธีการสร้างไฟล์มาไฟล์หนึ่งครับ เป็น empty ไฟล์มาดา แล้วก็พิมพ์คำว่า underscore init underscore dot py โอเคไหมซึ่งไอ้ไฟล์เนี่ยแหละ มันจะทำให้เจ้าตัว Python รู้ว่าไอ้โฟลเดอร์เนี่ยเป็นโฟลเดอร์โมดูลนะครับ ถึงแม้ชื่อโฟลเดอร์เนี่ยจะตรงกับชื่อไฟล์ด้านล่าง เอาล่ะ คราวนี้ผมก็จะลองเรียกใหม่ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าไม่ error ละเห็นไหมนะครับ นั่นคือความหมายของเจ้าตัวไฟล์ชื่อว่า _init ซึ่งเรามักจะเจอในเวิร์กช็อปใหญ่ๆเนี่ยนะครับ มันจะมีอย่างเงี้ยอยู่ เพราะว่าเขาป้องกันว่าไอชื่อโฟลเดอร์เนี่ยมันอาจจะดันทะลึ่งไปตรงกับชื่อไฟล์ที่มีในระบบนะครับ แต่บางทีก็สร้างความรำคาญใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะมี init init เนี่ยเต็มไปหมดเลยภายใต้ subfolder นะครับ เอาล่ะ ผมจะลองทำการเขียนเพิ่มนะครับ ก็จะเป็น demo m2 ถูกต้องไหมครับแล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็น temp 2นะครับ รันได้ไหมนะครับ ก็ temp 2นะครับอันนี้ต้องแก้เป็น temp 2ด้วยนะครับก็น่าจะรันได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หรือคุณต้องการจะอ้างแบบตรงๆแบบตรงๆนะครับ เช่นก็ import แล้วก็ demo 42 ก็ได้ นั้นเวลาคุณจะเรียกนะครับ คุณก็สามารถเรียกผ่านตัว demo 42 dot นะครับ แล้วก็ temp dot m ก่อนนะครับ m m1 แล้วกัน แล้วก็ temp 1นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคไหมนะครับ และนี่คือความหมายของไฟล์ที่ชื่อว่า underscore นะครับ init ถ้าผมลบมันทิ้งเมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็จะไม่สามารถอ้างถึงโมดูลที่ชื่อว่า demo 42 ได้ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ